ถ่ายยัง ชานะชาใบหม่อนนี่ชาใบหม่อนเขาเรียกว่าชาใบหม่อน หม่อนใส่
มีตีตะไคร้เมื่อกี้นี่
ใจเด้อใจ
ไม่ใช่เลย
พริกใส่นั่นแน่
ต้มหมกพริกใส่หลายบ่ ขึ้นอยู่บ่ล่ะ
โอ้แต่ว่าเป็นแก้วเบียร์ว่ะ ลืม
มันอยู่ไหนอ่ะ
เตรียม
ได้ละมันหยามัน
ยายบอกยังก่อน
จะรู้อะไรที่
น่าจะหิวแล้วแหละมึงจะส่งมึงกับสีเขียว
อาบน้ำไหม
โอ้ แสดงมันร้อนนะ
น้ำมันหน่อยโพด
คือมันลงนะ
อาบตาม
มันลงมันร้อนมันร้อน นั่นน่ะนอน
โอ้สบายใจเลย
โอ้เย็นเลยใช่ไหมล่ะแม่ โอเค
หน่วยไข่มัน ต้มเป็ดต้มเป็ดแหละ มันใส่น้ำปลาหลายปานใด
เฮ้ยเสียพันกว่าบาท หัวทางหัวขวบ 3,000 กว่าหรือ 2,000 หัวทางหัวขวบเบิด
เดี๋ยวพันกว่าบาท ขอในเด้อ ขอใบมอนนะ เอาแต่นี้มาหน่อย นี่หยังนี่
เอามาจะสูบ โอ้ยอยากสูบก็สูบอยู่นี่ละ บ่สิสูบอยู่นี่ บ่เอาสูบ บ่ถือ ไปที่ไหนก็ว่าหุ่น บ่ไป ขึ้นรถขึ้นรถ
อะไรยัง ชานะชาใบหม่อนนี่ชาใบหม่อนเขาเรียกว่าชาใบหม่อน หม่อนใจใช่ไหมคะ ใส่มันตะไคร้ กินกับส่งบุญมาทีวีเด้ ไข่มัน ไข่หน่อยไข่เล็กก็มี อ่ะ